นะครับมื้อนี้ก็พามาชมอนาคตพ่อพันธุ์กันนะครับ นี่นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ นี่ก็คือเพิ่งเอามาจากคอกนะครับ เอามาอาบน้ำ <laughs> นี่นะครับเหลี่ยมม่องๆเลยนะครับ เจียเลย นี่ก็ส่วนสูงนะครับ ประมาณ130นะครับ ตอนนี้ พ่อพันธุ์อายุประมาณปีกว่านะครับ ประมาณปี7 เดือน8 เดือน ทรงสวยนะครับ โครงสร้างดี นี่นะครับ แข้งขานะครับ ดูหนังนะครับ หนังจะย่นย่นพอดีนะครับ ย่นนิดนึง แต่ว่าก็ย่นมาก <laughs> ย่นพอดีนี่แหละครับไม่ได้ย่นอะไร นี่ครับ ดูหน้าตานะครับรอ รอเราเอากัน นะครับ เขานะครับ เขาบ่ได้ทำนะครับ เกิดมาเขาบ่ปงเลย นี่นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ก็คือยังบ่ทันเปิดราคานะครับ พาชมรอบๆนะครับ สำหรับพ่อพันธุ์น้อยของเรา ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่สอง พ่อพันธุ์ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ สุดหล่อของเฮานะครับ สุดหล่อของเฮาไว้กำลังผสมนะครับ ตัวนี้ผสมเรียบร้อยนะครับ ผสม ได้สองแม่แล้วนะครับ ผสมสองแม่แล้ว ดูแข้งขานะครับ โครงสร้างใหญ่ดี ก็คือจาก EP ที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเปิดราคาไว้แล้วนะครับ ไปหาดูได้นะครับ ตัวนี้ก็ พร้อมย้ายบ้านอยู่นะครับ นี่นะครับให้เบิ่งเลย นิสัยดีนะครับงัวหู งัวหูนะครับบ่ดุนะครับ บ่ดุบ่ฟึดฟัดกับเจ้าของ จับได้บายได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือเอาผึ้งเอามาเลี้ยงนะครับ ยังบ่ทันเลี้ยงเต็มที่นะครับ เดี๋ยวก็อีกประมาณเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็คือ สิ หนาขึ้นสิอ้วนขึ้นนะครับหวังว่าจะเป็นจั่งซั้นล่ะ นี่นะครับ นะ ตัวนี้แฮง <laughs> ดึงใจแฮงครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมแม่ม่านกันนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ม่านนะครับ แม่ม่าน ตัวนี้ก็คือเหลืออยู่ ตัวเดียวในคอกนะครับ นอกจากจะเอาคอกอยู่หน้านะครับ เอาเขามาไว้อีก แต่ว่าช่วงนี้ก็คือตลาดปิดนะครับ ก็เลยว่าบ่ทันได้เอางัวเขามาไว้นะครับ เพราะว่า เอามาไว้ถ้าเอามาไว้หม้องนี้ก็คือมันก็จะยากตรงที่เวลา <laughs> เอาหญ้าเอาหยังมานะครับ มันก็ต้องได้ขนมาหลายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาไว้นาดีกว่านะครับ มันก็ง่ายต่อการดูแลต่อการเลี้ยงนะครับ นี่ก็เป็นแม่ม่านนะครับ <laughs> อยู่คอกเดียวคอกกว้างนะครับ แม่ม่านตัวนี้นะครับ ผสม พอ CY096 นะครับ ผสมได้ประมาณ เท่าใดวะผมเอามา ช่วงก่อนเป็น lumpy skin ก่อน lumpy skin ระบาดนะครับ ตัวนี้ก็คือเอามาระบาดมาถืกตอน lumpy skin ระบาดก็คือบ่ได้เอาไปไสนะครับ ก็เลยเอาไว้คอกนี้นะครับ ก็เขาห้ามเคลื่อนย้ายนะครับ ก็ตัวนี้ก็ตรวจท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่ามีลูกนะครับ สามารถประกันมานได้นะครับ แม่ตัวนี้ก็นิสัยดีนะครับ นิสัยดี กินเก่งนะครับ กินเก่ง นี่นะครับ กินเก่ง นี่นะครับ ดูหลังนะครับ หลังใหญ่ตาดหลังใหญ่นะครับ ตาดหลังใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยวผมขอคิดเบิ่งก่อน ตัวนี้น่าจะท้องได้แล้วประมาณน่าจะ4 เดือนนะครับ 4 เดือน น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแม่ม่านตัวนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาผมจะเปิดไว้คร่าวๆนะครับ จะเชียวราคาให้ฟังก็คือ ราคาตัวนี้นะครับ ผมเปิดไว้ 80,000 XXXX นะครับ 80,000 XXXX เปิดไว้นะครับ ราคาสามารถต่อรองได้นะครับ 80,000 ต้นๆนะครับ ราคาสีนี่แดงแจ้เลยนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเอาออกมาให้ดูข้างนอกนะครับ เดี๋ยวก็จะดูตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้คือดูในคอกนะครับถ้ามันมองตาเปล่านี่คือตัวใหญ่แห้งนะครับ ตัวนี้รับประกันม่านพร้อมนะครับ ท้อง CY096 นะครับคันไผสนใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็คือห้ามเคลื่อนย้ายงัวนะครับ มันก็เคลื่อนย้ายบ่ได้นะครับ ก็คือต้องเลี้ยงไว้จังซี่ล่ะเลี้ยงไว้ให้ปลอดโรคนะครับคอกนี่ก็คือคอกที่ปลอดโรคนะครับบ่คือคอกอีกคอกหนึงนะครับคอกอีกคอกหนึงก็กำลังปัวกันอยู่กำลังดูแลรักษากันอยู่ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กับช่อง 2J FARM นะครับวันนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย